ก็สำหรับทริปนี้นะครับ สถานที่แรกที่เราจะไปก็เป็นร้านป้าบุญคาเฟ่นะครับ จะพาไปชมบรรยากาศร้านของป้าบุญคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่ที่มีปลาคราฟนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็มีกับข้าวที่อร่อยมากครับ สถานที่ต่อมานะครับ ก็จะเป็น ตลาดน้ำสี่ภาค ที่พัทยานะครับ จะพาไปชมว่าในตลาดครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าชาชักครับชาชัก
มีความน่าสนใจแบบไหนบ้างครับ มีร้านค้า แล้วก็มีอะไรขายบ้างครับ เดี๋ยวจะพาไปชมภายในคลิปนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาที่ป้าบุญคาเฟ่นะครับมาทานข้าวนะครับ ระหว่างที่รอคิวนะครับเราก็จะมาถ่ายน้องปลาก่อนนะครับ <laughs> นะครับ มาดูน้องปลาคราฟนะครับ น้องดูนิ่งมากนะครับเพิ่งเพิ่งเห็นนะครับน้องเป็ดก็มานะ <laughs> อยู่ข้างบ่อปลาคราฟพอดีเนี่ยครับ แม่น้องจัสตินนะครับให้อาหารปลานะครับ อืม น้องๆถูกใจสิ่งนี้นะครับ ให้คุณแม่จัสตินนะครับเดินนะครับแล้วปลาก็จะลอยตามครับนี่ครับ ฮะ ไงวะดวดเดียว เอามอคค่าเย็นลาเต้เย็นชาไทยเย็น
ชาเขียวเย็น
ชาเขียวเย็นแล้วก็โกโก้นมสดเย็นหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ได้คิวนะครับกำลังเดินไปที่โต๊ะนะครับ มาป้าบุญครั้งแรกนะครับที่จะมากินข้าวที่ร้านป้าบุญครับนะครับสำหรับ ใครที่จะมาครับก็แนะนำนะครับมาให้ถึงร้านประมาณช่วงเวลาเก้าโมงครับก็จะพอดีนะครับถ้าใครมาได้ก็มาสักแปดโมงยิ่งดีครับก็จะไม่ต้องรอคิวนะอันนี้ผมมาถึงร้านก็สิบโมงพอดีครับก็ไม่ทันคิวนะพอดีเขาจองกันเข้ามาหมดแล้วเป็นเป็นรอบเป็นรอบไปนะครับไม่ทันนะครับ นะครับผม อันนี้ก็เป็นเซตอาหารเช้านะครับเผื่อใครไปเที่ยวกลับมาหิวข้าวมาแวะป้าบุญก็สั่งได้นะครับอ่านะครับ ก็จะเปิดเร็วๆเลยนะครับประมาณนี้นะครับ อาหารร้านป้าบุญนะครับเยอะมากนะครับ มามีทุกแนวครับอาหารจานเดียวอาหารรวมอาหารอีสานอาหารทะเล มีหมดครับ อ่า อ่า เครื่องดื่มก็มีครับถ้าเป็นด้านบนก็จะเป็น เนี่ยครับตรงตึกนี้ครับตึกที่มี พี่ซานต้าอยู่ครับก็จะเป็นคาเฟ่ของร้านนะครับเข้าไปก็สั่งน้ำสั่งเบเกอรี่ ของหวานครับ ข้างบนนะครับ ตอนนี้ก็ครบนะครับเมนูสุดท้ายมาแล้วผัดไก่มะม่วงหิมพานต์นะครับอ่านี่ยำ ยำวุ้นเส้นหมูสับ ปลากระพงลุยสวนตำข้าวโพดทะเล อันนี้ต้มยำทะเลรวมมิตรนะครับแล้วก็อันนี้ หมูตุ๋น หมูตุ๋นหม้อไฟครับผม บรรยากาศป้าบุญคาเฟ่นะครับให้อาหารปลาครับนะครับใกล้ชิดกว่านี้ก็ ไม่มีแล้วครับต้องที่นี่ที่เดียวครับป้าบุญคาเฟ่ครับ ไม่มีอีกแล้วครับที่จะใกล้ชิดกับน้องปลาได้ขนาดนี้ครับกินข้าวไปให้อาหารปลาไปนะครับ บรรยากาศสุดชิล ต้องที่ป้าบุญคาเฟ่นะครับ ให้อาหารถึงกับปากน้องไปเลย
ออกลงปาก
เออกรอกลงปากไปเลยครับ ดูน้องน้องโอ้โหน้องน่ารักมาก อืม โอ้ โหดีดดีด
อุ้ยบ่ฮอดที่จั่งใด
สวัสดีครับเจ๊าะแจ๊ะ Channel นะครับ วันนี้ก็พามาเที่ยวที่ ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับ ตรงนี้ครับทางเข้านะครับสำหรับคนไทยก็เข้าฟรีนะครับ เข้าไปด้านในกันเลยครับ วันนี้นะครับก็มาเที่ยวตลาดน้ำสี่ภาคพัทยานะครับตอนนี้ก็เดินไปถึงทางเข้าตรงนี้แล้วครับ ตลาดน้ำสี่ภาคนะครับยินดีต้อนรับสู่ตลาดน้ำสี่ภาคนะครับ เข้ามาก็มีข้าวเหนียวมะม่วงขายครับ ร้านแรกก็ข้าวเหนียวมะม่วงครับ นี่ก็เป็นสมูทตี้นะครับร้านสมูทตี้ครับ อะโวคาโดปั่นนะครับอ่าครับไอติม ครับบันไดสู่ภาคภาคไหนไม่แน่ใจ ชุดสวยมากนะครับ กางเกงมวยไทยไหม นี่เป็นของร้านที่ระลึกนะครับ อ่ามีอะไรบ้างมีไก่มีนกมีปลา มีเสือด้วยนะครับ <laughs> น่ารักมุ้งมิ้งครับช้างนะครับ อ่า ทางน่าจะทำจากหนัง หนัง นะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศวันสิ้นปีนะครับวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมพอดีนะครับณตลาดน้ำ สี่ภาค พัทยานะครับ อันนี้ก็เป็นร้านไอติมครับร้านน้ำปั่นนะครับ ทุเรียนก็มานะครับ นี่ก็เป็นไอศครีมนะครับ อ่า สับปะรดภูเรือ ชาชักแดนใต้ครับไม่รู้ว่าพี่เขาจะชักชักโชว์หรือเปล่านะ เอ๊ะ เนี่ยเขาเรียกว่าชาชักครับชาชัก เฮ้ย เฮ้ยยานยาน จุดขายเขาจะ อ่า ได้ไปแล้วครับเมนูแรกครับเป็น เป็นชาชักนะครับ <laughs> ชาชักแดนใต้นะครับ บรรยากาศคนคึกคักมากนะครับมาหน้ามาเดินครับอันนี้ร้าน กล้วยปิ้งนะครับ ข้าวโพดเผานะครับ อันนี้เป็นขนมตาลนะครับ ขนมตาลนะครับอ่าอันนี้เป็นขนมบ้าบิ่นนะครับ ขนมบ้าบิ่นนะครับ เป็นเนื้อจระเข้ย่างหมาล่านะครับอ่าอันนี้ครับของมาแปลกครับ เนื้อจระเข้ย่างนะครับ มีให้น้ำแพนะครับ
คนน่าจะมาเมื่อวาน
อ๋อเหรอ
ไม่แน่ใจนะแต่เมื่อวานคนเยอะอยู่
<laughs> เยอะกว่านี้เยอะเลย
โดยประมาณ แต่ก็เยอะนะถือผมถือว่าเยอะนะเมื่อวาน
ครับ นักท่องเที่ยวก็กำลังมานะครับช่วงบ่ายสามนะครับคนกำลังเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ สวยดีนะครับเสื้อลายตลาดน้ำสี่ภาคนะครับสวยดีนี่ก็เสื้อฮาวายนะครับ นี่ครับ สวยดีครับสวยดี ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมทางช่องของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง เจ๊าะแจ๊ะ Channel ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ